ไอ้เหี้ยไปเอาธนาคารได้อยู่นี่ มันว่าวันจันทร์หมดยังไงมันว่า
ครับ สวัสดีครับ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันครับ หมี่เหลือง
ที่ว่าการอำเภอ ข้างจังหวัด
ใส่บักพริกอย่างเดียวพอครับ ร้านนี้อร่อย อร่อย พอดี บ่ได้ปรุง
โอ้ย
เป็นหยัง ใจหลาย เดี๋ยวมันเกี่ยวออกแล้วแหม
โอ้ย พริกสดนี่นะ
ทานเพิ่นกินได้ นะครับ มากำลังสิลงสองมือ
ลงมือว่า
ลงมือกับว่าน่ะเนาะ เป็นตาแซ่บขนาดเด้อครับเด้อ